เลย
ระบอก
มาเซิร์ฟเซิร์ฟ แล้วประจำที่มาซูรีบวิ่งประจำประจำที่เลย เคลียร์ซีกซ้ายเลย
นี่แหละระบบวอลเลย์บอล
ใช่โอ้ เจ๊ผมว่าเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย โธ่
ไม่เล่นสนามจริงก็เล่นสนามคอมเนี่ยแหละ
ขออะไรไม่โหด เอ้ยนิดเดียว เมื่อกี้เกือบได้แล้ว มันใส่ก่อนเยอะเลย เอาซื้อเกอร์เสิร์ฟสวย G แล้วก็โดดแล้ว S ไม่ใช่ละ เตรียมตามบอลเลย <laughs> ยุตรีกาตกาเรนี่กินาสาเลว่า ไปมาสู้ใครมาแล้วเนี่ย เอ้ยแต่มันก็พอๆกับเรานะ เดี๋ยวดูถูกอยู่วะ เนี่ยเราจะแพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ ออกไปแล้วออกเกมไปแล้ว เดี๋ยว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 ตรง ลูกตรงเพื่อน ไปไป ได้อยู่ เอาไปคนเดียวนะ อย่างวะ เออ เอ้ย ไม่ได้วะผิดด้าน แป๊บนึงยูยูพิมพ์มาถาม มาถามข้อสี่มันอ่านไม่ออกโอ้